สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะกินอะไรคะ
ผัก ผักนี่
สา สาหร่ายพวงองุ่นนะคะ นี่นะของโปรดเลยนะคะ คุณน่ะ ดังกรุบกรุบอร่อยเหรอ
อืม ค่ะ
กรอบเหรอ
อืม
กรอบ
เผ็ดเดี๋ยวน้ำจิ้มเดี๋ยวไปจิ้มเลย เผ็ดมากเลย
เห็นไหม
อืม กรุบกรุบ ได้มาจากตลาดนัด
เขาขาย เห็นไหม
อืม ร้านอาหารทะเลนะคุณไทย กรุบกรุบ
งง
ไม่ค่อยเค็มนะ อันนี้ไม่เค็ม อืม ถูกใจ
กินหมดเลย
หนูจะกินหมดเหรอ
กินกินเส้นหมดด้วย
เอออันนี้อย่างยาว
อืม หนูยาวกว่า
<laughs> โอ้อันนี้ยาวมาก อืม กรอบ
หนูไม่ดึงออกมาแบบ เข้าไปบดฟองแล้วดึงออกมาได้นะ
แม่มันจิ้มน้ำจิ้มแล้ว
<laughs>
ดึงได้นะ
มันเผ็ดมาก
เอาเข้าไปในปากแล้วก็ดึงออกมาเก็บ
มันเผ็ดมันเผ็ด มันเผ็ดจริง
มันรอดออกจากฟันได้แล้วเนาะใช่ไหม
มาแม่กินเองมันเผ็ดนะ
ดึงรอดออกมาจากฟันดิ
อืม <laughs> มันออกมาจริงเหรอ
อืม อะไรอะ
อร่อย ถูกใจเพื่อน นี่นะ อืมกรอบกรอบ อืม กินหมดไหม กินหมดไหมกล่องนึง
หมด หมดแล้ว
อืม
แม่ลองกินเส้นมันดูอร่อย
กรุบกรุบ เออดี
วันนี้ใสจังเลย ชอบอันสีเขียวเขียว ไม่ชอบอันสีขาว
อืม น้ำสีขาวก็กรอบนะ อืม อืมเห็นไหมกรอบเนาะ
ใช่
มันเหมือนพวงองุ่น พวงองุ่นยาวๆ
อืม นี่เป็นเม็ดเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ
เขาก็เจอพรุ่งนี้กัน
ค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า